วิธีชงนมเผือกโกโก้แก้ว 22 ออนซ์ชงยังไง มาดูกันเลย สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการชงน้ำไว้กินไว้ขายและคนฝึกชงน้ำใหม่ๆ ด้วยนะครับ ส่วนผสมของเรามีดังนี้เลย ผงนมเผือกตรา TEA 1 ช้อนโต๊ะ ครีมเทียมข้นหวานตราคาร์เนชั่น 50 ml นมข้นจืดตราคาร์เนชั่น 50 ml น้ำร้อน 90 ml สำหรับไว้ผสมผงนมเผือก ผงโกโก้ครึ่งช้อนโต๊ะ หรือแล้วแต่การชอบความเข้มของแต่ละคน น้ำร้อน 50 ml สำหรับไว้ผสมผงโกโก้ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เติมน้ำร้อนของเราลงไปในผงเผือก แล้วคนให้ผงเผือกละลาย แล้วตามด้วยครีมเทียมข้นหวานและนมข้นจืด คนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันอีกครั้ง แล้วตั้งพักไว้ก่อน แล้วมาผสมโกโก้ของเราต่อเลยนะครับ เติมน้ำร้อนของเราลงไปในผงโกโก้ แล้วคนให้ผงโกโก้ละลาย เมื่อเราได้ส่วนผสมทั้งสองอย่างแล้ว ก็เทนมเผือกของเราลงไปในน้ำแข็งแก้ว 22 ออนซ์ ตักน้ำแข็งใส่ลงไปให้เต็มแก้วแล้วปิดฝา เพื่อที่ตอนเทโกโก้ลงไปจะได้สวยงามดูน่ากินนะครับ จากนั้นก็เทน้ำโกโก้ของเราลงไปได้เลย เพียงแค่นี้ก็ได้นมเผือกโกโก้ไว้กินไว้ขายง่ายๆกันแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป บันทึกไว้ดูทีหลังให้ด้วยนะครับ